ทุกท่านผมจะมาอัปเดตนะครับกราฟของ Bitcoin นะครับและก็เหรียญมีมบางตัวนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 18 เดือน 3 ปี 65 นะครับผมเองก็จะมาอัปเดตราคานะครับคลิปนี้มาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนหรือชักชวนใครนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับเดี๋ยวผมจะ ดูในกระดานของ OKX และก็ของ Binance ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะดูตัวของ Bitcoin กันก่อนเลยนะครับ Bitcoin ตอนนี้นะครับล่าสุดอยู่ที่ 4,862 ดอลลาร์นะครับนี่คือ time frame เดือนนะครับ time frame เดือนเนี่ยเขาก็ได้ลงมาเฉลี่ยแถวเส้นค่าเฉลี่ยเส้นกลางนี้นะครับนั่นหมายความว่ายืนอยู่เส้นแนวรับนะครับแล้วก็ดึงขึ้นกลับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผมตามที่ผมคาดการณ์และคาดเดาของผมเองนะครับผมเป็นการสมมุติของผมขึ้นมานะครับเท่านั้น 1 2 3 ลงมา 3 เดือน 1 2 3 4 4 ขึ้น 4 เดือน 1 2 3 ลงมา 3 เดือน ลง 3 นะครับลง 3 นะครับแล้วสันนิษฐานว่าแท่งนี้จะเป็น 1 แท่งนี้สีเขียวจะเป็น 2 3 4 นะครับ 102,000 ดอลลาร์ 120,000 ดอลลาร์นี่คือการเดาของผมนะครับ 120,000 นะครับดังนั้นแล้วผมก็มีการคาดเดาของผมเองนะครับเพื่อนๆนะอาจจะเป็นสงครามจบแล้วหรือการขึ้นดอกเบี้ยอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตลาดรับรู้ความจริงไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่ามันลงมาแล้วนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นได้แรงขนาดไหน ครั้งก่อนขึ้นแบบนี้ยาวแบบนี้สมมติว่ายาว2เมตรครั้งนี้มันจะขึ้นยาวกว่า3เมตร4เมตร5เมตรก็ได้นั่นหมายความว่าเลย 69,000 ดอลลาร์ที่เคยทำจุดสูงสุดก็ได้นะครับผมแต่คลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่จะให้คุณซื้อนะครับผมแต่เพียงแค่ว่ามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆสั้นๆเท่านั้นนะครับผมนี่คือ time frame 1วันนะครับผมใน pattern แบบนี้นะครับลงมายืนอยู่เส้นแนวรับทุบลงมาครึ่งแท่งนะครับของ2วันก่อนหน้านี้นะครับแล้วลงมาโซนนี้หวังว่าจะเป็นปลาย action ดึงขึ้นกลับได้นะครับคิดว่าจะดึงขึ้นกลับได้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแนวต้านต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นอันดับแรกก็คือ 42,000 ถ้าเกิดผ่านได้ก็ต้องเจอที่ 40,000 44,000 45,000 ดอลลาร์คันเลยนะครับผมนะครับคิดว่ามีโอกาสมากๆเลยนะครับโอเคครับตัวต่อไปนะครับผมจะไปดูของตัวไหนดีนะครับชิบะนะครับชิบะก็ทุบลงมาเช่นกันนะครับนี่คือ time frame ของ 1 วันชิบะนะครับก็ยืนอยู่บนเส้นนี้นะครับยืนอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้เส้นกลาง BB กลางนะครับก็คิดว่าแนวต้านชิบะจะอยู่ที่ประมาณ 2350 นะครับถ้าเกิดยืนเหนือเส้นได้ก็แสดงว่าต่อไปมันก็ขึ้นยาวแล้วนะครับคิดว่านะครับผมโอเคครับเส้น S4 พยายามจะชนแนวต้านตรงนี้ถ้ายืนได้ก็โอเคแสดงว่า S1 ต้องยืนสูงกว่าแล้วโอเค S1 ยืนยังไม่ยืนสูงกว่าเส้น BB กลางนะครับเดี๋ยวเราไปดู time frame เล็กกันเลยนะครับเส้น time frame เล็กยืนเส้นสีม่วงสีชมพูนี้แล้วนะครับผมนั่นหมายความว่าจะขึ้นมา test แถวๆนี้เลย 2212 นะครับก็คิดว่า 2003 นะครับจะมีโอกาสขึ้นไปแตะได้นะครับผมเนี่ยส่วนนี้ time frame S1 222 นะครับ ตาม frame H4 นะครับ H4 ก็แนวต้านจะอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆของ 2002 สำหรับ time frame 1วันนะครับ time frame 1วันเนี่ยผมดูให้นะครับผมนะครับมีโอกาสนะครับที่จะ 2,006 นะครับกว่าจะผ่าน 2,300 ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเส้นกลางนี้นะครับแนวต้านที่ก่อตัวหนาแน่น 2,300 นะครับ 2,356 นะครับผมนี่คือสำหรับตัวของชิบะอินุนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับจะดูของ ADA นะครับ ADA ก็เช่นกันนะครับ ADA ตอนนี้เราต้องหาเหรียญที่มันมีพื้นฐานดีๆ เมื่อมันลงมาภาวะตลาดลงมันอาจจะขึ้นได้ดีกว่าภาวะตลาด อาจจะอัปเดตระบบเสร็จอย่างนู้นอย่างนี้นะครับโอเค ADA ตอนนี้ยืนเหนือเส้นตรงนี้ได้สวยงามมากนะครับผมนะยืนได้ดีกว่าชิบะนะครับตอนนี้ADA กับ Dogecoin นะครับค่อนข้างที่จะต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับผมมองว่าจะต้องไม่ขึ้นแรงก็ลงแรงนะครับแต่ว่ามันลงแรงมาตลอดหลายเดือนแล้วเพื่อนๆก็คิดต่อนะครับว่ามันจะขึ้นหรือจะลง 0.83 ดอลลาร์ตอนนี้นะครับถ้าเกิดมันขึ้นไปก็แถวๆนี้ครับผมนะ 0.94 นะครับนี่คือการเดาของผมนะครับผมตัวต่อไปนะครับ จะไปดูตัวของ เหรียญในกระดาน OKX หน่อยนะครับ OKX ผมจะไปดูของ Baby Doge นะครับ BAB BA BY นะครับ Baby Doge นะครับตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 2688 นะครับเมื่อกี้มีการกระตุกขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมก็เขาได้ตำ low ของ low ก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้ต่ำสุดนะครับครั้งก่อน 2610 นะครับล่าสุดอยู่ที่โซนนี้เลยนะครับผมเมื่อที่ผ่านมานะครับ2 6ตอง6นะครับเพื่อนๆนะ2 6 6 6นะครับผมแล้วก็ตอนนี้น่าจะวิ่งกลับไปแถวโซนนี้ได้นะครับผมนะ2,007นะครับก็ลุ้นกันต่อหวังว่าจะดีดกลับไปที่แถว22 2,007นะครับเพราะว่า นี่คือโซนแนวรับของเขาเลยนะครับโซนแนวรับของเขานะครับก็สันนิษฐานด้วยว่า ลุ้นกันต่อไปนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นแท่งสีเขียวให้ได้นะครับผมแล้วก็เราจะมองตรงนี้เป็น price action เกิดขึ้นก็ต่อไปเลยนะครับผมสำหรับตัวของBaby Doge ลุ้น 3,000 กันต่อนะครับผมโอเคนะครับส่วนสำหรับตัวของอื่นๆนะครับเหรียญมีนถ้าเกิดว่าชิบะ ถ้าเกิดเหรียญชิบะโดสคอยขึ้นนะครับหรือไม่ก็บิตคอยขึ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะดีดตัวแรงเช่นกันนะครับนี่คือ time frame ของบิตคอยนะครับเพื่อนๆนะครับผมมองว่าเป็นแบบนี้มากกว่านะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับสำหรับผมนะไม่ใช่แบบนี้นะครับผมมองว่าแบบนี้แล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ดีมากกว่านะครับนี่คือมองส่วนตัว1ต้าน1 4,200 42,000 ดอลลาร์ step ต่อไป 44,000 ถึง 45,000 ดอลลาร์ขอลุ้นกันต่อไปครับถ้าเกิดว่าทะลุ 42,000 ได้ก็ไปยืนเล่นกรอบบนแล้วต่อไปวนกลับมาจะต้องเป็นแนวรับที่สำคัญก็คือ 42,000 นะครับขึ้นไปไม่ผ่านขึ้นไปไม่ผ่านเมื่อผ่านแล้วจะต้องกลับมาเป็นแนวรับไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่านเมื่อผ่านปั๊บวนมาต้องเป็นแนวรับก็ต้อง sideway ขึ้นนะ แล้วก็จะเป็นขั้นบันไดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับยกฐานขึ้นไปนะครับยกฐานขึ้นไปนะครับตามจุดสูงไปเรื่อยๆนะครับ3 4 5 6 7ก็ว่ากันไปนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับสั้นๆนะครับตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปครับนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ทุกคนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม